สวัสดีครับ ก็ช่อง ChangFamily น้องจูเนียร์ อ่าเล่นน้ำเสร็จเราก็จะมาเล่นดินกันนะครับ เราจะมาเล่นดินปะแป้งกันตรงนี้แหละพี่ทัศน์ไม่ต้องไปนู่น ตรงนี้แหละตรงนี้แหละห้าวห้าวห้าว อ่ะ ตรงนี้แหละ มีใครบางคนด้วยอาบน้ำครึ่งตัวใครบางคนด้วยอาบน้ำครึ่งตัวนี่ เจ๊วาคนสวย เออ เจนาเขายังเล่น เขายังอาบหมดตัวเลย มีแต่เธอแหละเจ๊วา มีแต่เธอคนเดียว เล่นน้ำครึ่งตัว โอ้ย <laughs> เอาเลยโอเคเลย เล่นเลยเล่นเลย นี่ เล่นน้ำแล้วก็เล่นดินกัน แล้ว เอาดินใส่หลัง เอาดินใส่หลังเพิ่มความชุ่มชื้น โดนแดดจะได้ไม่ร้อน ไงง่องเลยไงง่องเลย อ้าวสูงสูงแล้วสูงสูงแล้ว บนสูงบนสูง บนสูง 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 บนสูงโอเค ว่าถอยมาว่าอย่าไม่ไปลูกไม่ไป ไม่ต้องไปฝั่งนั้นลูก เดี๋ยวเจ้าของที่เขาจะว่าเรา อืมเราอยู่ฝั่งนี้แหละ เราก็เล่นดินของเราอยู่ตรงเนี้ย นี่เล่นแบบ ไปถูอะไรน้ำไม่อาบจะไปถูละ เจ๊วาเนี่ย สุดจริงๆเลยเจ๊วาเนี่ย เจ๊วาน้ำไม่อาบเนี่ย ดูดูดูเจนาเขา มาลุงมามามา อ่าเล่นเลยเล่นเลย อ่าเจ๊บ้าใส่อีกแล้ว อ่าดินขึ้นหลังเลย เจ๊ดาวไว้ เออ บนสูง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 โอเค นะ บนสูง อืม เดี๋ยวก็ขึ้นบ้านแล้วครับ เดี๋ยวเราก็ได้ขึ้นบ้านแล้วหรอก อ่าบนสูงบนสูง บนสูง บนสูง บนสูงเลยบนสูงเลย โอเค นะ อืม จะได้เพิ่มความชุ่มชื้นนะ แดดถูกก็ไม่ร้อนหลัง เพราะว่าเอาดินขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไปโดน น้ำอยู่ด้านหลัง ทีนี้ก็ไปเกาะเป็นแผ่นกันความร้อนได้กันแมลงได้เนี่ย เป็นธรรมชาติของน้องช้างนะครับนี่ เพราะว่าหนังช้างนี่เหมือนจะหนาก็ไม่หนานะครับ น้ำไผ่ขวนยังยังเลือดซิบๆเลย นี่ อ้าว โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ช่อง ChangFamily น้องจูเนียร์